สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จะพาเพื่อนๆมาดูบวบนะคะ ต้นบวบ มันมีอยู่ต้นเดียวนะคะ มันมาขึ้นอยู่ในแปลงผักนี่ค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ อันนี้ต้นบวบนะคะ นี่ค่ะ มันจะสวยมากเลย ใบเขียวเป็นมันเลยนะเนี่ย สวยมากๆนะคะ มันมีอยู่ต้นเดียว เราจะย้ายมันไปปลูกที่อื่นก็กลัวมันจะตายเนาะ เราก็จะเอามันมา เราก็เลยทำค้างไว้ตรงนี้ซะเลย ต้นเดียวนี่แหละ ทำค้างไว้ตรงนี้นะคะ นี่ ให้มันขึ้นไปข้างบนนู้น นี่ค่ะ สี่เสา เราทำในแปลงผักเนี่ย ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ ผักที่ว่าถ้าเราทำค้างบวบไว้ตรงนี้ ผักมันจะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะคะเนี่ย มันจะคลุมกันหมดหรือเปล่า นั้นหนึ่งเสานะคะ เราจะทำค้างแบบนี้ ให้มันห้อยลงมาอย่างนี้ ไม่เหมือนค้างที่ผ่านมานะคะ นี่ค่ะ เราจะตอกเสา เราไม่ได้ขุดหลุมเนาะ เพราะว่ามันเป็นผักอยู่นี่ค่ะ เราก็เลยตอกเสาขึ้นไป ตอกเสาคู่นี้ แล้วก็มัด มันมีสี่เสานะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ นั่นค่ะ สี่เสา นี่ค่ะ เราทำแบบนี้ เราจะให้ยอดบวบพันขึ้นตรงนี้นะคะ เนี่ยมันก็จะขึ้นเลื้อยขึ้นไป มันก็จะเลื้อยขึ้นไปถึงตรงนู้นนะคะ ใบมันจะงามมากๆเลยนะคะเนี่ย ใบเป็นมันเลย สวยมากเลยนะคะ มันขึ้นต้นเดียวเนาะ เราไม่ได้ปลูกมันนะคะ เพราะเรามาหว่านผักตรงนี้ แล้วมันก็ขึ้น สงสัยเมล็ดมันคงจะอยู่กับผักเนาะ มันถึงได้ขึ้นต้นเดียว ใบสวยมากนะคะ ใบใหญ่ๆ สวยมากๆ เลยค่ะ ถ้าย้ายมันคงจะตาย เราก็เสียดายมันเนาะ เราก็ให้มันขึ้นตรงนี้มันก็จะดีนะเนี่ย วันข้างหน้ามันจะได้มีลูกเยอะๆ เพราะว่าต้นมันสวย มันอวบมากเลย ยอดมันนะคะ อวบมากเลยนะคะเนี่ย มันก็แตกยอดตามข้อของมันด้วยนะคะ ต้นเดียวเนี่ยถ้ามันมีลูกนะ มีลูกมีผลนะ มันก็ได้ตังค์เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย เสียดายที่มันมาขึ้นตรงแปลงผักของเรา เดี๋ยวถ้าเราเอาผักออกแล้ว เราก็จะทำแปลงผักตรงนี้อีก ก็คงจะคุมมันหมดอะเนาะ นี่ค่ะ เราจะเอามันขึ้นไปบนค้างเนี่ย จะไปอันขึ้นอันไหนก็ได้ นี่ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็จะเหมือนเดิม ตอนแรกเราจะถอนมันออกไปปลูกที่อื่นเนาะ กลัวมันจะตายนะ ก็ทำไว้ตรงนี้แหละค่ะ สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะให้ดู ค้างบวบเต็มๆ เลยนะ ค้างใหม่ของเรา อันนี้เราทำใหม่ <laughs> นี่ ทำแบบนี้ วันนี้เราทำแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันใหม่นะคะว่าบวบมันจะเป็นยังไง อีกสักอาทิตย์หนึ่งเนี้ย แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ สวัสดีค่ะ บุญรักษาทุกครอบครัวค่ะ